รู้ไหมครับว่า กรุงศรีอยุธยาไม่ใช่แค่เมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน แต่ยังเป็นเมืองมหัศจรรย์ที่ออกแบบด้วยธรรมชาติได้อย่างลงตัว ในยุคที่ยังไม่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย ที่นี่เป็นยิ่งกว่าศูนย์กลาง แต่คือเมืองน้ำของแท้ การที่ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำสามสายล้อมรอบทำให้ศัตรูบุกยากสุดๆ พร้อมทั้งมีระบบแม่น้ำและลำคลองเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่าย ช่วยให้สามารถควบคุมและระบายตนเองอย่างรัดกุม แบบนี้แล้วศัตรูคนไหนก็หมดโอกาส ไม่ใช่แค่การป้องกัน แต่ด้านการค้าก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน เพราะแม่น้ำเจ้าพระยากลายเป็นเส้นทางสินค้าหลักที่เชื่อมโลกภายนอกไว้ เรือสินค้าจากต่างประเทศเดินหน้าเข้ามาในใจกลางเมืองอย่างง่ายดาย เศรษฐกิจที่นี่จึงเติบโตและมั่นคง ฝั่งพระนครยังเสริมด้วยคูคลองที่สมบูรณ์แบบอีกด้วยทำให้กรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองที่ใครหลายคนอาจหลงรัก อยุธยาไม่เพียงแค่เป็นเมือง แต่เป็นตำนานแห่งความชาญฉลาดของคนไทย เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ